เอาไปผมก็กราบสวัสดีครับตำรวจเอ้ยใช่ครับเอาละครับผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับผมว่าไมอะไรไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก วันนี้เราก็จะมารีวิวอาวุธที่ผมสร้างนะครับ อันนี้เอาผมสร้างจริงนะผมสร้างเอง กลับมือนะแต่อาวุธหนึ่งไม่เกี่ยวนะมีอันหนึ่งไม่เกี่ยวนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อาวุธสีเขียวนะ อาวุธสีเขียวนะมันเป็นสีเขียวอันนี้อาวุธกระเด็นกับกระดอนทำไมเนี่ย ลองอาวุธครับอันนี้อาวุธแรกครับชิ้นแรกครับ อาวุธเรามาลองอาวุธชิ้นแรกเดี๋ยวนะ มันตั้งได้ไง ตั้งได้ไงเอาปืนกลยิง ไม่รีวิวไม่ต้องตอนนี้เอามือต่อยพอแล้ว ผักอุ้ยผัก รีวิวชิ้นแรก เอาท่าเดี๋ยวท่าร้องไห้ โอเค นี่ เฟี้ยง โคตรเท่ เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นท่าที่โคตรเท่นะครับ นี่ท่าดูท่าฟัน ดูท่าฟันอาวุธชิ้นที่สองอันนี้มาทีหลังนะครับ ที่จริงมันเป็นเหมือนกันนะครับแต่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ว่า มันน่าคงจะ ทิ้งอาวุธนี้ก่อนนะ ไปเกี่ยวไป ชิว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  โอเคมาลองอาวุธชิ้นต่อไปครับเราไปลองอาวุธชิ้นนี้นะครับต่อไปแล้วก็เป็น นี่คืออะไรครับนี่เอ้ยธนู อย่ามาห้าวธนูดอกนี้ นี่ มา ปัง อันนี้ดูเท่มากเลย ยัง อาวุธชิ้นนี้อาวุธดาบนี่เท่กว่าออกไปก็เป็นปืนกล มันจะรีวิวสั้นเกินไปป่าวะ ผมว่ามันจะสั้นเกินไปนะ เอามุมมองแบบนี้ ครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวนะเป็นยังไง อยากปรับโหมดอะ ดนตรี ครับ เอฟเฟกต์ เสียง ใช้ ภาษา ไทยเหมือนเดิม เป็นไงครับเป็นไง เว็บไซต์อะไรอ่ะ อุ้ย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  เสียงดนตรี ซ่อนหน้าต่าง อันนี้คืออาวุธที่ ผม ออกแบบมาเล่นๆนะครับ อุ้ยกดผิด เฮ้ยทำไมต้องกดผิดหลายรอบ นี่คืออาวุธที่ออกแบบมาครับ แรกๆครับก็เป็นอย่างนี้ครับตอนแรกๆครับผมจะ สร้างแบบนี้ครับ นี่คือหมัดนะครับ ลองชิ้นแรกครับอันนี้ ที่จะเป็นอย่างนี้นะครับที่ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยนะครับ ยังเป็นมีดเล็กๆนะครับอันนี้มันยาวกว่านะครับ อันนี้มาเป็นดนตรีว่า เพลงมา กับข้าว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 เอ้ยกับข้าวโอ้โหยืดยาวยืดยาวอะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวทะลึ่งเกินไปแล้ว มันจะยืดยาวเกินไปแล้วนี่ยืดยาวเนี่ย ยืดยาวยืดยาวยืดยาวเดี๋ยวมันทะลึ่งเกินไปแล้ว ยืดยาวยืดยาว ต่อไปครับ อันนี้ อันนี้สั้นมานะครับธนูสั้นนะครับ เดี๋ยว ถูกวะเนี่ย เฮ้ย มันต้องแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ยนั่นแหละอย่างเงี้ยแหละ อันนี้คือธนูสั้นนะครับอันนี้ธนูยาวอันนี้ธนูสั้นนะครับ ไปชิ้นต่อไป เกตลิงไปดูเท่อันนี้เท่กว่านะครับ อันนี้ไปดูไม่ค่อยเท่ ดูมันมือยังไงนะไม่รู้ แต่เป็นเรื่องก็แรงนะ มันก็แรงนะแต่มันเล็งยากนิดนึง มันเล็งยากนิดนึงอ่ะ ดูนะดูนะ มันขยับซ้าย ยังเล็งไม่ค่อยโดนอ่ะ แบบนี้ยังดีกว่านะครับ นี่ครับโดนครับ โอ้ยอยากเจอคาตานะไง สวัสดีครับ เอามีดมาทำไมเนี่ยไม่ใช่มีด เราเห็นมันเป็นมีด อย่ามาสั่ง แล้วอยากเจอแบบนี้อะไรเหรอ โยมผมไปแล้วไปเลยไปไกลๆ Sure fuck you อย่าตีโลอย่าตีโอมเลยอย่าตีโอมเลยอย่าตีไอโอมเลยไอโอมไอโอม สวัสดีครับสวัสดีครับ เชฟเดียว สวัสดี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  ทักทายหน่อยดิมีดโอ้โหมีดกากากคุณกากแกลองชีวิตอาวุธตกเลยนะ เป็นหมัดที่ไม่มี damage นะครับ โยนเล่นๆเฉยๆ ปิดห้องก่อน เอาครับเราก็ กลับหลังเมนูแล้ว ไอเทม โอเคหายไป เฮ้ยมันหายไปไหนนะ ตัวแบบนี้ก็เท่นะ เปลี่ยนมันผมจะสร้างอ๋อ เต็มแล้วเต็มแล้วครับ แมปแล้ว เกือบดูไม่ถูกนะครับ โอเค วิธีการสร้างแมปกว้างๆนะ ทำตามผมนะ กดตรงนี้ ต้องการปรับนะครับ ปรับกำหนดเองนะครับ เริ่มเกม เนี่ยครับที่กว้างๆ ถ้าเกิดจะสร้างอาวุธครับผมจะสอน สร้างอาวุธครับ ผมก็หิวนะหิวข้าวนะ ผมจะสอนสร้างอาวุธครับ ให้เอาไอเทมครับ เครื่องนี้ออกมาครับเห็นมันเห็นผมเห็นพลุ มันมัวเวลาจะมาเล่นน้อยเนี่ย พลุอะไรนะ พลุตอนกลางคืน พลุกลุ่มมอน เช้า ไม่มีพลุแสงบ้างเลยนะ มีพลุอะไร พลุไอเทพอย่าง ทางกายภาพ ทาง กายภาพ นี่อะไรเนี่ย ว้าววิบวับวิบวับวิบวับ โอ้โหวิบวับมาก โอเคครับ ที่ผมมัวเล่นไปเสียเวลานะ ครับเตรียมบล็อกนะครับ ถ้าเกิดจะสร้างอาวุธ ให้เตรียมบล็อกนะครับ เอาไปคร่าวๆไปก่อนนะ ดำแดงครับ เอาคร่าวๆไปก่อน เอาแบบคร่าวๆนะ แผ่นไม้ หอก อาคมนะครับ ถ้าเกิดไม่ขีดเสียเวลาต่อครับ เสียเวลาต่อไปมากไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากไปเสียเวลาต้องทำอย่างนี้นะครับ ไม่อยากจะเสียเวลาล่ะก็ต้องใช้อย่างนี้ หัดควรรู้บ้างนะครับท่านผู้ชม แบบเนี้ยมันหอกยาวๆมันต้องหอกยาวๆ พอแทงได้ กี่อุ้ยหลายเมตรเลย มันเท่านี้ โอเคครับ เอาประมาณสักเท่านี้ก็พอนะ โอเคพอนี้ยังพอได้ครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ หัวฟวก อย่ามาห้ามกับเพชรเจ้าอย่างเรานะครับ ผมเป็นเทพเจ้าขั้นสูงสุดนะครับ บ๊ายบายนะครับ